พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไท เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง
พระราชดำรัสเกี่ยวกับสาธารณสุขและอนามัย ด้วยทรงพิจารณาว่าหากพสกนิกรทั้งปวงมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง พร้อมด้วยสุขภาพจิตที่ดีแล้ว ย่อมส่งผลให้เป็นบุคลากรที่แข็งแรงในการพัฒนาประเทศชาติด้วย
เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อ ก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำชะอีก็งาม มุกดาหารยอดพระทู
โอ้ยนอ เจ็บท้องเด คนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันนั้นหูอยู่ ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยังอยู่ มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีนมีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา เจ้านั้นกินข้าวปุ้นบ่ได้คิดเล สิไปกินต้องให้คิดร้านใดสะอาด
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราแกนนำ
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
อย. น้อยโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล ก็จะพาทุกท่านมารับชม
ไปพบกับเภสัชคนนี้
กระบวนการทำขนมจีนที่ร้านกระตุงขนมจีนสมุนไพร
ได้เจอกันร้านข้าวปุ้นหลายที
ก็ขั้นตอนแรกจะพากันไปดูการนวดแป้งเชิญเลยค่ะได้ที่หนึ่งยากต่อแล้ว
เป็นจังใดพี่มีสารบ่นอ คนบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันนั้นฮู้อยู่บ
ก็ภายในที่เราเข้ามาในร้านนะคะ ก็
่
คือขั้นตอนแรกก็คือการนวดแป้งนะคะก็
ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยังอยู
ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ วิธีการทำก็ใช้น้ำอุ่น
่ มันมีสารปนเปื้อน มีทั้งฟอร์มาลีน
ผสมกับแป้งที่เราหมักไว้นะคะจนได้เนื้อแป้งเป็นแบบนี้
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
ขั้นตอนต่อไปจากการนวดแป้งที่เรานวดแป้งได้นะคะ ก็มาเป็นแป้งสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะนวดแล้วนะคะ
โอ้
แล้วก็พร้อมที่จะไปบีบลงกับน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ
ยนอ
ก็ดูกระบวนการต่อไปเลยนะคะ
อ้อยอน้อย
คนน้ำก่อน
ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมี
ก็นี้ก็คือ
เด้อครับ
การบีบขนมจีนนะคะที่
น้อง
ออกมาเป็นเส้นที่เราเห็นว่าเป็นเส้นเหนียวนุ่มขาวสะอาดน่ารับประทาน
กิน บ่ได้คิด
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการอยู่ในการทำขนมจีนค่ะ
ต้อง ร้านใด
แล้วแต่
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
ไม่เอาเหลืองอ่ะแล้วเส้นก็จะไม่สวย
ไปพบกับเภสัชคนนี้
เส้นจะไม่สวย
ได้เจอกันร้านข้าวปุ้นหลายที เป็นจังใดพี่มีสารบ่นอ
ก็ต่อไปนะคะ เส้นสุกพร้อมที่จะ เอาขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เส้นมันจะเริ่มลอยตัวขึ้นมานะคะ เราก็เริ่มตัก แล้วก็ไปแช่น้ำ
ล้างน้ำสองน้ำ
เย็นสักสอ งน้ำค่ะแค่
คนบ้านเดียวกัน
ล้างน้ำอะค่ะ
บ้านเดียวกันนั้นฮู้อยู่บ่ ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยังอยู
เรารู้สึกว่าการทำในครั้งนี้ก็เป็นขั้นตอนล้างขนมจีนครั้งสุดท้ายนะคะ
่ มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีน
พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะก็
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
เส้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะสวยงามมากเลย
โอ้ยนอ อ้อยอน้อย
ก็จะเป็นการผสมน้ำขมิ้นกับแป้งขนมจีนนะคะให้เข้ากันเรา
ให้โชคให้มานให้มั่งให้ม
เทลงทีละนิดค่ะ แล้วก็คนี
ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมี
ให้เป็นสีเดียว ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยก็ว่าได้นะคะเป็นการผสมสีเหลือง
เด้อครับ น้อง
ของสีขมิ้นนะคะผงขมิ้นกับแป้งขนมจีนที่เรานวดไว้แล้วนะคะ
คนบ้านเฮา
ก็จะได้ออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อย
คนบ้านเดียวกัน
มันจะเริ่มลอยตัวขึ้นมานะคะมันสุกแล้วเนี่ย
คนบ้านเฮา
กลายเป็นสีเหลืองอย่างที่เราเห็นนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
คนบ้านเดียวกัน
ลวกในน้ำไม่เดือดมากนะคะ
เพราะว่าถ้ามันลวกเดือดมากมันก็จะทำให้เส้นไม่สวยแล้วเส้นมันจะออกมาผูขาด
เส้นขาดด้วยค่ะ
น้ำร้อนพอประมาณ
แต่เราก็ดันใช่ปะ
ค่ะก็ตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ
สีเหลืองสวยมากเลย
ก็เอาไปล้างน้ำ ให้สะอาดแล้วก็ให้เย็นตัวนะคะ
เจ็บท้องเด้
ก็ขั้นตอนนี้ก็เป็นการบีบเส้นขนมจีนสมุนไพรนะคะ ก็เราจะบีบให้ดูทีละสีนี่ก็คือสีม่วงจากดอกอัญชันนะคะ
ครับจากที่เอาออกมาจากเตาแล้วนะครับ ก็จะมีแบบสีสันและหน้าตาอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นสีม่วงก็จะมาจากดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
และสีเหลืองจากขมิ้น
ตัวนี้ก็เป็นขมิ้น
จากขมิ้นชันนะครับ
ชันนะครับ
ค่ะหลังจากที่ดูกระบวนการทำขนมจีนเสร็จแล้วนะคะ เราจะมา
ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยัง
ทดสอบสารปนเปื้อนในส่วนประกอบของขนมจีนอันดับแรกก็คือสารกันรานะคะ วิธีทดสอบสารกันราทำยังไงคะ
มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีนมีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้าน
เอาเราก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับผม เทปลาร้าลงบีกเกอร์ที่ 1 และบีกเกอร์ที่ 2 ให้เท่ากันประมาณ 5 มิลลิลิตรหลังจากนั้นใช้สารซาลิไซลิกที่ 1 ใส่ในถ้วยบีกเกอร์ใบที่ 2 ประมาณ1ซีซีนะครับ
เจ้านั้น กิน บ่ได้
ค่ะ
ต่อมา
คิด
ใช้ชุดทดสอบซาลิไซลิกที่
ต้อง
ที่สอง
1ที่ 2 ใส่บีกเกอร์ที่ 1และบีกเกอร์ที่
ร้านใด
2 ประมาณ1ซีซีทั้ง2บีกเกอร์นะครับผม
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
แล้วนำบีกเกอร์ที่
ไปพบกับเภสัชคนนี้ได้เจอกันร้านข้าวปุ้นลา
1 และที่ 2 มาเทียบกันดูนะครับจะมาทดสอบ สารกันราในกะปินะครับคุณวรุณการ
ทำเหมือนเดิมหรือเปล่า
คี
ทำเหมือนเดิม
คะ
เป็นจังใดพี่มีสารบ่น
ครับผม
ประมาณ5 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ
5 มิลลิลิตรครับผม
อ คนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันนั้นหูอยู่บ่
ใส่น้ำยาซาลิไซลิกชนิดที่ 1 ลงไปบีกเกอร์
ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมียังอยู่
ที่ 2 เหมือนเดิมนะครับผมประมาณ 1ซีซี ต่อมาใส่
มันมีสารปน
สารทดสอบที่
น้ำยาซาลิไซ
เปื้อนมี
สอง
ลิกที่ 2 ลงไป
ทั้งฟอร์มาลีน
บีกเกอร์ที่ 1 และบีกเกอร์ที่ 2
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
1ซีซี
สีต่างกันแบบนี้อันตรายไหมคะ
ไม่อันตรายครับผมแสดงว่า
โอ้ ยนอ
ร้านพี่กระตุอำเภอเรณูนครของเราสะอาดปลอดภัยครับผม
อ้อย น้อย
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทดสอบสารฟอร์มาลีนในผักนะคะ
ให้โศกให้มานให้มั่ง
ทำยังไงคะขั้นตอนวิธีการ
ค่ะ
ให้ม
ทดสอบ
ขั้นตอนแรกเราก็มาดูที่
ี
ส่วนประกอบของ
หั่นผัก
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงม
ขนมจีนนะคะ ก็คือผักนะคะ ที่เราจะนำมาทดสอบสารฟอร์มาลีนในครั้งนี้นะคะ
ีเด้อครับพี่น้อง
เราจะนำ ผักกะหล่ำปีนะคะ
มาซอย
มา หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
เจ้านั้นกินข้าวปุ้นบ่ได้คิด
แล้วก็นำ ผักกะหล่ำปีที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ
ไป
นำไปใส่ที่น้ำเปล่า
ต้องให้คิด
แล้วก็เขย่าเขย่าสักนิดนึงนะคะ
ร้านใด
ค่ะเริ่มเลยนะคะขั้นตอนแรกก็
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
เทน้ำที่เราแช่ผักกะหล่ำปีไว้นะคะใส่
ไปพบกับ
ลงใน
ขวดทดลอง
เภสัชคน
ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งนะคะ
นี้ ได้เจอกันร้านข้าวปุ้นหลายทีเป็นจังใดพี่มีสารบ่นอ
ก็ใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
หลังจากที่เราเขย่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ นำจาก ขวดที่หนึ่งนำมาใส่ขวดที่สองนะคะ แล้วก็เขย่าเช่นเดิมค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะที่เป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะเพราะว่าจากชุดทดสอบเองนะคะทำให้เป็น
คนบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันนั้นหูอยู่บ
เปลี่ยนสีนะคะจากน้ำที่ใสๆนะคะเป็นสีเหลืองนะคะ
่ ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยังอยู่
ต่อไปเขย่าจากขวดที่ 2แล้วนะคะ ก็นำไปสู่ขวดทดลอง
มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีน
ที่3 นะคะ คือขวดสุดท้ายแล้วนะคะก็
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
ก่อนที่เราจะสังเกตผลนะคะ
โอ้
สังเกตว่าจะมีควันออกมาด้วย
ยน
สังเกต
นะคะ
อ
ก็
ยอน้อย
การทดสอบนี้ก็จะอันตรายนะคะ ก็
เขย่าแล้วสังเกต
ควรระมัดระวังด้วยนะคะกลิ่นก็แรงด้วย
ให้โชคให้มานให้มั่งให้ม
ก็ถ้าพบีสารฟอร์มาลีนในกะหล่ำปีของร้านนี้นะคะ
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงม
ชุดทดสอบที่3 นะคะ มันก็จะ ออกเป็นสีชีมพูหรือออกเป็นสีแดงเลยนะคะ
เด้อครับพี่น้อง
ถ้ามีมากสารฟอร์มาลีนนะคะ แต่ถ้าไม่พบก็จะเป็นสีเหมือนเดิมนะคะ
คนบ้านเฮา
สีเหลือง ใสธรรมดาค่ะ
ค่ะก็
คนบ้านเดียวกัน
จากการทดสอบของชุดนี้ก็แสดงว่าร้านนี้ปลอดภัยนะ
คน
ไม่พบสาร
คะก็
บ้านเฮา
ฟอร์มาลีนในผักค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะเราก็จะมาทดสอบ
คนบ้านเดียวกัน
สีผสมอาหารในพริกป่นกันค่ะทำยังไงคะ
ค่ะ การทดสอบสีผสมอาหารเราก็จะใช้กระดาษโครมาโตกราฟีนะคะ ค่ะขั้นแรกเราก็จะมีพริกที่เรานำมาจากบ้านที่เราคั่วเอง
โอ
เราจะเม็ดเป็นตัวเปรียบเทียบ
ยนอ
แล้วเราก็จะเอาพริก ผสมกับสีผสมอาหาร เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง
คือตัวที่สองนะคะ
ค่ะ แล้วเราก็จะเอาพริกที่อยู่ในร้านนะคะ เราก็จะตัก มาผสมกับน้ำเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรา
คนค่ะ
ผสมเสร็จแล้วใช่ไหมคะตัวนี้คือพริกตัวที่เปรียบเทียบเราผสมเสร็จแล้ว
คนบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันนั้นผู้อยู่
เราก็มาหยดใส่กระดาษโครมาโตกราฟีเลย
ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้น
ค่ะเราก็จะหยดให้ เข้ากันนะคะทั้งสามสาร
ประมาณไหน
มัน
เลยค่ะ
คะหยด
มีหยังอยู่ มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีนมีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา เจ้านั้น กินข้าวปุ้นบ่ได้คิดเลย
รู้สึกว่าขั้นตอนนี้จะยากที่สุดนะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะ
ต้อง ขึ้น
ดูว่าสีผสมอาหารจะขึ้นยังไงนะคะ
ร้านใด สักอย่าง
รอผลการทดลองค่ะ
ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
สรุปแล้วนะคะหลังจากที่รอมานานแล้วนะคะ
ไปพบกับเภสัชคนนี้
สรุปว่าสองอันนี้เป็นยังไงบ้างคะทางร้านกับตัวเปรียบเทียบ
ได้เจอกันร้านข้าวปุ้นร้านพี่เป็นจังใดพี่มีสารบ่นอ
ค่ะของทางร้านก็จะไม่มีสารปนเปื้อนนะคะเพราะว่าเหมือนกับตัวเปรียบเทียบที่เราทำเองที่ไม่มีสีผสมอาหารค่ะ
ก็คือ
ถ้าเกิด
อันนี้ไม่มีสีผสมอาหาร
คนบ้านเดียวกัน
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีก็จะเป็นเหมือนตัวเปรียบเทียบตัวที่หนึ่งนะคะ
บ้านเดียวกันนั้นหูอยู่บ่
ค่ะ แสดงว่าทางร้านนี้ไม่มีสีผสมอาหารปลอดภัยค่ะ
ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมีหยังอยู่
ค่ะ ค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาทดสอบความสะอาดของเส้นขนมจีนกันค่ะ
มันมีสารปนเปื้อนมีทั้งฟอร์มาลีน
มีวิธีทำยังไงบ้างคะ ทดสอบ
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำไฟแช็ก ลนกับพลาสติกที่อยู่รอบฝาขวดนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกมันออกนะครับพี่ครับช่วยหน่อยครับ
โอ้ ยนอ อ้อ น้อย
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ให้โศกให้มานให้มั่งให้ม
ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ สวอตรอบขวดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียที่อยู่
ี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี
ภายนอกขวด ไม่เข้าไปปนเปื้อนข้างในด้วยนะครับ
เด้อครับพี่น้
เช็ดรอบขวดเลยเหรอคะ
ครับ
อง เจ้านั้นกินข้าวปุ้นบ่ได้คิดเลย
ทำยังไงต่อคะขั้นตอนต่อมา
ไป
ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็นำขนมจีนที่เตรียมไว้นะครับที่จะตรวจสอบหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย
ต้อง ร้านใด สะ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง
นำมาแช่ไว้ในน้ำ
ไปพบกับเภสัชคนนี้
ที่จะตรวจ หาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียนะครับ
ได้เจอกันรักกระปุนหลายทีเป็นจังใดพี่มีสารบ่นอ
ก็จะเป็นขมิ้นชันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปขวดที่สองค่ะ
ขวดที่2นะครับเราก็จะเอาขนมจีนที่ผสมกับ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันนะครับเข้าลงไปแช่เหมือนกับขวดแรกนะครับ
คนบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันนั้นหูอยู่บ่ ว่าในข้าวปุ้นนั้นในข้าวปุ้นนั้นมันมียังอยู่
แล้วขวดที่ 3นะครับเราก็เอา ขนมจีน ที่ต้มในน้ำธรรมดานะครับ
มันมีสารปนเปื้อน
ก็คือไม่
ที่ไม่มี
มีทั้งฟอร์มาลีน
ใช่สมุนไพร
มีทั้งสารฟอกขาวกันราแบคทีเรียมากมายเด้อคนบ้านเฮา
สมุนไพร
ธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ยนอ
เราทิ้งไว้
อ้อยอน้อย
24ถึง 48 ชั่วโมงนะครับแล้วสังเกตดูว่า
ให้โศกให้มานให้มั่งให้ม
น้ำในขวดที่ตรวจเชื้อหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียนะครับว่าเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีชมพูถึงสีเหลือง
ี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง
แสดงว่าในขนมจีนมีสารปนเปื้อนเชื้อของเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรียอยู่
ค่ะ
คนบ้านเฮา
แล้วถ้าไม่มีนะครับก็จะเป็นสีม่วงธรรมดาแบบนี้นะครับที่เห็นกันอยู่ในขณะนี้
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
คนบ้านเฮา
ขอขอบคุณพี่นะคะ ที่ให้
คนบ้านเดียวกัน
เรามาเยี่ยมชมและศึกษาวิธีการทำขนมจีนในวันนี้ค่ะ
ฝากให้น้องๆได้ชิมนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ น้อยโรงเรียนเรณูนครพิทยานุกูลก็ขอขอบคุณร้านกระตุกมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ เฮ้